สวัสดีค่ะทุกคนชื่อบีนนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ MSc Marketing ที่ Durham University นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Student Accommodation ที่ชื่อว่า Dunholme House นะคะ ซึ่งเป็น Accommodation ที่เราอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาชมรอบๆเอ่อ Student Accommodation นะคะว่ารอบๆข้าง Dunholme House เนี่ยมีอะไรบ้าง Dunholme House นะคะตั้งอยู่บน The River Walk นะคะใน Durham ถ้าใครอยากรู้ location ว่าดีแค่ไหน search เลยค่ะว่า The River Walk นะคะ ที่ Durham นะคะ เราก็จะรู้เลยว่ารอบข้างมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นพื้นที่รอบๆข้างหอของเราเองนะคะ ชื่อว่า Dunholme House ค่ะ นี่ค่ะ นี่พอเดินขึ้นมาจากทางเข้าทางด้านโน้นนะคะ เราก็จะเจอกับด้านในแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงประตูตรงนี้นะคะ เป็นที่เราสแกนบัตรเพื่อเข้าไปในหอนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พาเข้าไปทัวร์ห้องกับทัวร์ด้านในนะคะ เพราะว่าห้องรกมากค่ะ อาจจะทำได้แค่ให้ดูด้านนอกนะคะ ว่า location ดีแค่ไหน และนี่ค่ะคือ The River Walk นะคะ ถัดไปตรงด้านนั้นนะคะ คือ Poundland กับ Saver ค่ะ มีร้านอาหารมากมาย มี Sainsbury อยู่ด้านแถวนี้นะคะ แล้วก็มี Tesco อยู่แถวนั้น แล้วก็มี Golden Pearl นะคะ ซึ่งเป็นร้านไทยนั่นเองค่ะ ตรงนี้ถือว่าครบครันมาก ๆ เลยค่ะ location ดีมาก ๆ เลย ค่ะ หลังจากชมรอบๆหอไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไป Durham University Business School กันนะคะ ทางเดินไปเนี่ยมีสองทางนะคะ คือทางที่เดินผ่าน Market Square นะคะ กับทางที่เดินผ่าน Walker Gate คือไปตรงกาล่านะคะ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการเดินไปตรงกาล่านะคะ ซึ่งเป็นทางที่เราถนัดที่สุดแล้วก็เดินบ่อยที่สุดสำหรับเราคือเดินง่ายที่สุดนะคะ จริงๆเรานั่งบัสไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่นั่งค่ะ เราจะเดิน พร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ หลังจากเดินออกจากหอนะคะ ทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นทางที่จะพาเราไป Walker Gate นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เรียกว่า Walker Gate นะคะ จริงๆ ทางเดินตรงนี้ค่ะ สามารถเดินทะลุจากในเอ่อ River Walk ออกมาได้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินออกจากหอมาเลย ไม่ทะลุ River Walk ไม่ทะลุใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าเราถนัดนะคะ จากตรงสะพานตรงนี้นะคะ คือสะพาน Walker Gate ค่ะ เราข้ามสะพานตรงนี้ไปนะคะ เราจะเจออ่าทางเข้าไปใน Market Square นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เข้าค่ะ เราจะเดินตรงไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาเดินไปนะคะ ทุกคน รับรองว่าไม่งงไม่สับสนแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิวค่ะ ที่เดินผ่านทุกวันสวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปถึง Walker Gate แล้ว เราจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ และอันนี้นะคะ คือ Walker Gate ค่ะ จริงๆมันก็คือทางเมื่อกี้ที่เราเดินมาแหละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงตัดผ่านตรง Market Square เพื่อเดินข้ามสะพานเอลเวตกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ที่จะเดินทางที่จะเดินไป Durham University Business School ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กันนะคะ ซึ่งมันจะมันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาที สามสิบ นาที แล้วแต่ความเร็วของแต่ละคนที่จะเดินนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นสะพาน New Elvet ค่ะ ที่เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อปีนี้เมื่อไม่นานมานี้เลยนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนนี่แหละ อันนี้ก็คือเราเป็นทางลัดค่ะ ใช่ มันเป็นทางลัดที่ทำให้เราเดินไปมหาลัยใกล้ขึ้นนะคะ แล้วเดินง่ายขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เขาถนนเรียบนะคะ นี่วิวเป็นนี้เลย
ตัดภาพไปที่ถ้าเดินทางธรรมดาค่ะ
นู่นค่ะ ถ้าเดินทางธรรมดาก็นู่นเลยค่ะ
ไปค่ะลงเขาค่ะ
สะพานลงเขาค่ะ แล้วทางที่เรามานะคะ มันจะมาตัดผ่านกับทางที่มาจาก โอเอลเวตค่ะทุกคน อันนี้คือทางที่เรามานะคะ อันนี้เลย นี่ แล้วเดี๋ยวทางต่อไปที่เราเดินนะคะ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ จนไปเจอแซนไซนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนถึงแซนไซค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่ถึงครึ่งทางก็เหนื่อยแล้วค่ะเพราะทางขึ้นเขานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตรงไปจนเจอแยก สี่แยกใหญ่นะคะ เพื่อที่จะถึง อ่า Science Site นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงตรงนี้ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวถึง Science Site แล้ว มาถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ และตอนนี้เรานะคะ เราก็ถึง Science Site กันแล้วค่ะ ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะ คือร้าน White Church ค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไป Science Site ฝั่งนู้นกันค่ะ แล้วเดินตรงจาก Science Site ไปเพื่อไป Business School กันนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ แล้วด้านซ้ายมือของเรานะคะ คือ Bill Bryson Library นะคะ หรือ Billy B นั่นเอง นี่ค่ะ อันนี้คือ Science Site นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆค่ะว่า Science Site เป็นยังไงบ้าง
ถ่ายให้เห็นคนบอกว่าทุกคนที่นี่แต่งตัวเหมือนอยู่คนละอากาศหมดเลย
<laughs> อากาศหนึ่งวันมีสี่ฤดูนะคะทุกคน ก็คือแต่ละคนแต่งตัวไม่เหมือนกันเลย บางคนร้อนร้อนบางคนหนาวหนาวเลยนะคะ และนี่นะคะคือ Science Site ค่ะ เต็นท์ขาวๆอันนี้คือเต็นท์ตรวจ แอล เอฟ ที โควิดนะคะทุกคน ที่นี่ตรวจฟรี แต่ต้อง pre-book ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอเราเลี้ยวซ้ายออกจาก Science Site นะคะ เราจะเจอด้านนี้นะคะ เป็น Palatine Center นะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามที่เป็นตึก ซี แอล ซี นะคะ ที แอล ซี ค่ะ ไม่ใช่ ซี แอล ซี ขออภัยค่ะ เป็น Teaching and Learning Center นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปทางนี้นะคะ ตรงไปจนถึงสี่แยก ไม่ใช่สี่แยกสิ เป็นแค่ทางม้าลายนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปเดินทางลัดเข้าไป University Business School กันค่ะ และนี่นะคะ เราก็ถึงตรงทางม้าลายที่บอกแล้วนะคะ ว่าเราต้องข้ามถนนจากฝั่งนี้นะคะ ไปฝั่งโน้นนะคะ ตรงนี้มันคือ college อะไรนะ <laughs> จำชื่อ college ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใช้ความจำจากทางอย่างเดียวนี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราข้ามถนนกันค่ะ เพื่อไปฝั่งนู้น เราจะเดินเข้าทางลัดนะคะ เรากดก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าทางลัดที่เป็น เอ่อ เป็นที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถของอะไรก็ไม่รู้ เพื่อไป Business School กันค่ะ ค่ะ พอออกจากที่จอดรถมานะคะ เราก็จะเจออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องข้ามถนนค่ะ เพื่อเดินไปทางนู้นกันนะคะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะ ทางเดินรอบๆเป็นงี้เลย คือเดินกับต้นไม้ป่าเขามากเวอร์ นี่นะคะ หลังจากเราเดินตามทางมาเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นเอ่อ Van Mildert College นะคะ ส่วนด้านขวามือของเราตรงตึกนี้จะเป็น Oriental Museum
ใครใครมาอยู่ college นี้นี่หอมทุกวันเลยอะ
น่าจะใช่ ใช่ ถ้าใครมาอยู่ college นี้นะคะ ได้กลิ่นหอมทุกวัน คือแบบกลิ่นอาหารหอมมาก คือเดินผ่านทุกวันเวลาไปเรียนก็คือหิวนะคะทุกคน
เขาเป็น catered ไอ้นี่เว้ยมัน catered college
อ๋อ เพราะว่าเขาเป็น catered college นะคะ คือมีอาหาร provide ให้สำหรับคนที่ต้องการนะคะ นี่ค่ะ ทางเดินก็จะแบบเดินขึ้นเขาอะไรแบบนี้เลย เราก็จะใช้ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงอย่างเดียวจริงๆค่ะ จนกว่าจะถึงทางเลี้ยวขวานะคะ ก็จะเป็นเอ่อ business school ของเราแล้วค่ะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะถึงแล้วค่ะทุกคน ฝั่งด้านขวามือของเราเมื่อกี้ตรงนี้นะคะ เป็น Lindisfarne Center กับ Saint Aidan นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็น John Snow College นั่นเองค่ะ แต่เราจะเดินตรงไปตรงนี้นะคะ คือทางที่เราบอกว่าเราต้องเลี้ยวขวาเพื่อเข้า Business School นะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ Business School ของเราด้านหน้าเราเลยนี่ค่ะ คือ Business School นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในแค่พอกรุบกริบนะคะ เพราะว่าคนน่าจะเรียนอยู่ไม่อยากรบกวนการเรียนของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในนะคะจะเป็นยังไงคร่าวๆ แล้วก็ห้องเรียนที่เราเรียนเป็นยังไงนะคะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ และนี่นะคะ เป็นทางเข้า Business School ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน แต่ว่าอย่างแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือใส่แมสกันก่อนค่ะ เพราะว่า face mask is mandatory แล้วนะคะทุกคน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ นะคะ กันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านใน นี่นะคะ นี่มีประดับไฟคริสต์มาสด้วยให้เข้ากับเทศกาลค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศด้านใน Business School นะคะ แบบคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเรียนของเราค่ะ นี่นะคะ Lecture Theater สี่ศูนย์สาม ค่ะ ห้องเรียนของเรานั่นเอง นี่ เป็นห้อง Lecture ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคน อุ๊ย มันสะท้อนอะมองไม่เห็น เนี่ยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายใน Business School ค่ะ ถึงแล้วนะคะ Business School เราก็ต้องขอจบการพาทัวร์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ